3 2 1 โอเคฮะ บรรยากาศฝนตกอย่างนี้เราก็ต้องเข้ามาสวดมนต์เพื่อที่จะให้ฝนนั้นหยุดตกใช่ไหม ลุงข้างบ้านเขาบอกไว้ว่าเราต้องสวดมนต์เพื่อไล่ฝนใช่ไหม ไล่โควิดด้วยการสวดมนต์อะไรอย่างนี้ <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ความคิดแบบ 84,000 เซลล์ สุดยอด ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วครับ ผมลืมไปเลยว่ามีเกมนี้อยู่ด้วย แต่ทั้งที่ว่าเป็นเกมโปรดผมเลยนะเนี่ย ผมลืมเข้ามาเล่นนานมาก ตอนส่วนใหญ่ผมไปติดเกมอื่นซะมากกว่านะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมติดไปติดเกมกาชาซะส่วนใหญ่ พวกเกนชินอะไรอย่างเงี้ย เกมกาชาผมค่อนข้างไปติด ค่อนข้างติดพันฮะ ก็เลยแบบดูไม่ค่อยว่าง แล้วก็ช่วงนี้ผมตื่นช้าด้วย ผมตื่นประมาณเที่ยงครับ ตื่นขึ้นมาก็เที่ยงแล้วฮะ กว่าจะทำอะไรเสร็จก็บ่ายสองแล้ว อ่าฮะ เดี๋ยว นี่ก็คืออะไรวะเนี่ย โอเค เป็นเกมหาห้องเหมือนเดิมนะ พอดีผมว่าช่วงนี้ผมแบบทำอย่างอื่นเยอะ ใช่ คือทำหลายอย่างมันก็เลยแบบไม่ค่อยว่าง แล้วก็คือนอนตีสี่ทุกวัน คือนอนตีสี่ทุกวัน เพราะว่าผมมัวแต่แบบนั่งเคลียร์ ไฟล์งานอะไรเงี้ย ขอไฟล์ที่แบบ นั่งคิดคอนเทนต์ด้วย นั่งเขียนนิยายด้วย ก็เลยแบบไม่ค่อยว่าง คือมันทำหลายอย่างจนแบบ ไม่เป็นชิ้นไม่ทันสักอย่าง <laughs> อยากได้ด่านลงรถอะไอ้สุสานรถ อยากได้สุสานรถมากกว่า อยากรู้ตำแหน่งจุกสุสานรถ เพราะว่านี่ยังจุกสุสานรถ เอ้ย ชอบไปกด F อะครับ ผมชอบเผลอไปกด F ตลอด มันชินมือครับ ปกติผมทำอะไรมันจะชินมือตลอดเนี่ย โอเค มันน่าจะมีแต้มแบบ จริงๆมันแต้มควรจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะ ให้มันแบบ ให้รู้สึกว่ามันอยากเล่น น่าเล่นขึ้นอ่ะ <laughs> มันอยากเล่นมากขึ้น โอ้ยเหี้ย เหี้ย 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 อย่าทำอะไรหนู อย่าทำอะไร เอ้ย เอ้ย เอ้ยแล้วกูจะกลับมาทำไมไม่อายบ้านนาหนูน้อง Infinity จุ้ย ประตูเนี่ยหายหมดแล้ว เจ็บว่ะเจ็บ สายสิญจน์อยู่ตรงนี้อันหนึ่ง เพื่อนมาแกะไว้แน่นอนชัวร์ 100% ครับ แบบ Escape มันแบบควรให้คะแนนสักประมาณ10อย่างเงี้ย คืออันนี้มันน้อยไปไงผมว่าคะแนนมันน้อยไป มันไม่ค่อยดุลนะครับ ตรงนี้ไม่มีอ่ะ มีคนตรงนี้ปรับไปแล้วนี่หว่า พิธีอยู่ตรงไหนวะนะ ตรงนี้มีพิธีด้วยเหรอ ไม่มี ไม่มี อ๋อตรงนู้นโอเค เดี๋ยวเอาหมุดไปวางไว้ตรงนู้นก่อนจะได้ ง่ายๆหน่อยตรงนี้เอาลงไปได้ครับ มี นี่เรียบร้อยสวย สองอันละสองที่ละสองที่ละ โอ้ย ไปแล้วเจ้าค่ะ ตีนไวไว้ก่อน <laughs> ทิ้งเพื่อน ไอคนทิ้งเพื่อน2021นี่ เรียกว่าคนทิ้งเพื่อนของแท้ครับ สวดก่อนก็ได้นะ อีกวิธีหนึ่งแล้วก็น่าจะมีคนมา มีคนสวดอยู่ ไม่ได้เล่นนะเฮ้ย นี่ไง ไอ้ แฟดเต็มตา14 นาฬิกาตื่นมาเล่าเรียน ให้ใจหมุนเวียน คุณพี่ อย่าแทงหนูเลย หนูรักการเรียน ยังไม่เลิกยังไม่เลิก เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เด็กเช็ดหรอกเฮ้ย แกล้งทำว่าติดแกล้งทำว่าติด ฮะ ไม่ได้กินฉันหรอก <laughs> ใช่เหรอวะ ใช่แล้ว เขาเฝ้าพิธีครับสองพิธี แล้วน่าสวดแถวนี้ไม่ได้มันแล้วน่าจะมีอีกน่าจะมีอีก อันนึง วาย เขาเฝ้าครับเขาเฝ้าโอเค เฮ้ยโดนสตันอ่ะ มีคนโดนกระชาก ตรงนี้มี ทึบ โอเค วิ่งไปเลยตัวฉัน โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บจังเลย ไม่เอาไม่เอา ไอ้แน่ สามแล้วสามแล้ว ไม่มีใครได้สวดเลยมั้งเนี่ย ไม่ดองนะ ทำไมคนเล่น <laughs> เจนเยอะจังเลยเจนโหดไงเจนโหดเจนโหด เจนโกงกันไป อยากได้ชุดนักศึกษาว่ะ มีใครแบบ ออกแบบชุดนักศึกษาให้ ตัวละครไหม <laughs> เสนอครับเสนอชุดนักศึกษาครับเสนอครับผมขอเสนอ เขาน่าจะว้ามาหาผมได้นะไม่ก็เฝ้าครับเฝ้าแถวนั้นแหละ อีกที่หนึ่งมันอยู่ไหนอ่ะผมหาอีกที่หนึ่งไม่เจอ ยังไม่มีน่าจะเฝ้าวิญญาณอยู่มั้งจุดนี้น่าจะนี่ได้ สวดสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ มันไม่ค่อยได้แต้มเลยครับแบบ เราถ้าเรากดโดนเราก็ไม่ได้แต้มนะหรือเปล่า ทำให้มันขึ้นแต้มหน่อยก็ได้ครับผมอยากรู้มากเลยว่าเรา แบบพอกดมันไม่ได้ perfect แล้วมันได้เท่าไหร่อะไรยังไง เนี่ยบางทีมัน perfect 2อันมันก็น่าจะขึ้นแต้มบอกหน่อยก็ได้ครับ perfect สัก20อย่างเงี้ยแล้วก็ great สักแบบถ้ามันไม่โดน โอ้อย่างน้อยถ้ามันไม่โดนมันได้ประมาณสัก10อย่างเงี้ย พิธีกรรมสำเร็จก็50อย่างเงี้ยผมว่ากำลังโอเค แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะทำให้คะแนนเฟ้อเกินไปหรือเปล่า แต่เกมแบบนี้มันควรจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่จากที่ผมเล่นเกม แนวนี้มาก็ทั้ง Iden ทั้ง Dead by Daylight ผมก็ มองว่ามันควรจะให้แต้มเยอะกว่านี้ โอเค มันไม่เชิง99มันน่าได้9แค่98เขาเฝ้าวิญญาณ ทิ้งได้นะทิ้งได้นะ โอเค จงฟื้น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 จง โอเคสวย อีกที่หนึ่ง ตรงนี้เราก็ต้อง เราต้องจุกตรงนี้ครับเพราะว่า เขาตายอยู่ตรงนั้นเนี่ย สวย โอเค เฮ้ย มาสิ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่คุ้ม โอเค เขาจะวับมาหาผมเลยเหรอ พิธีกรรมผมก็ทำไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ แค่อันเดียวอะ ตอนนี้แค่อันเดียว โอเคเขาติดมึนอยู่ แล้วจะปั๊มของเอาเพื่อน ไม่ได้นะเขาบั๊กนั้นออกไปแล้ว ว้า ใครแบ็ค ทักแชทมาตัวนี้ โอ้ยเสียมารยาทจริงๆเล่นเกมอยู่โอ้ มาตื่นถึงอะไรนักหนาวะ กูเล่นเกมอยู่ยิ้มหาย เออ อย่ามาอ้าว เฮ้ย ปึ๊บ เออ โอ้ ใครแม่งมาตื่นตึงตรงนี้วะน่ารำคาญอ๋อ เล่นเกมอยู่หันเอ้ย ทัก ตรงเวลาเลย โอเค แล้วอย่างน้อยผมก็ จุกได้อยู่นะ ผมว่าผมควรปิดเฟซนะครับ คือมันไม่งั้นมันจะกลายเป็นอย่างเงี้ยปัญหาชอบแบบ คือแบบชอบทักมาตอนนี้แบบเฮ้ยน่ารำคาญ ไม่ได้อะมันไม่ได้มันไม่ได้ 4 ทุ่ม 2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  ทุ่ม 4 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม เฮ้ย มีคนชุบผมว่ะ ไม่ได้ นี่แหละ ผมว่าผมควร ปิดเฟซไปเลยอะ <laughs> ปิด การเชื่อมต่อทุกอย่าง ไม่ให้มีแบบใครทักมาได้เลยอะ คือไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาแบบตึดึงตึดึงตึดึงแล้วคือแบบผมเล่นเกมอยู่หรืออัดเกมอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีสมาธิเลยนะ เดี๋ยว อ้าวโอเคสวย ฉีดยาปุ๊บ ก็ล่าแค่2คนเนี่ย แล้ว จุดที่ผมจะจุกใช้จุกได้ก็คือจุกตามประตูครับก็เฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้ ห่างกันทำไม ห่างเพื่ออะไร มาสิ โอ้ตรงนี้ใช้จุกไม่ได้ <laughs> แล้วคือเขาอยู่ตรงนั้นพอดีไง ตรงนี้ใช้จุกได้ครับ โอ้โห ว้ายว้ายเจ็บจังเลย no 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 ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ หนึ่งช็อต โอเค เดี๋ยวนะสำเร็จภารกิจเป็นหนึ่งแล้วใช่ไหม เนี่ยนี่ ครึ่งเดียวเองเหรอเนี่ย ใน4 นาทีนี่ เอาได้นะมันมีอีกที่หนึ่งอ่ะผมไม่รู้ว่าเพื่อนไปนี่ยัง ถ้า perfect มันไวไงถ้า perfect มัน ขึ้นไวอย่างเงี้ยมันควรจะขึ้นไวถ้า perfect ถ้าปกติมันก็จะแบบทีละคืบอย่างนี้ก็ได้นะ เพิ่มความยากอะไรอย่างความยาก หรือ perfect แค่ครั้งเดียวเนี้ยมันก็ขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ย3 ครั้งก็ขึ้น3 ขีดอย่างงี้ปะ อันนี้ผมไม่รู้นะระบบเกมเขาอาจจะแบบอาจจะมีปรับเพราะตอนนี้มันยัง early access อยู่ ปักไปอีกหนึ่ง ว้าย ว้ายเจ็บจังเลย โอ้โห ฉลาดหลักแหลมมาเนี่ยเราเนี่ย เลยมาเลย มาสิ เออมาโอ้โห ไป มาแล้วไป นี่เนี่ย โอ้โห เขาเปิด BKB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  แล้วมาแล้วมา เขาเปิด BKB โอ้โห เออ เขาเปิด BKB เขาเปิด BKB โอ้โหเขาเปิด BKB อีกแล้ว โอ้โหโอ้ย เขาเปิด BKB เออมา เออโห โอ้โหเปิด BKB เปิด BKB ว่ะเปิด BKB เฮ้ยเฮ้ย เออเปิด BKB เหรอเปิด BKB เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว โอ้โหไม่ทัน <laughs> โอ้ไม่ทันไม่ทัน เขาเปิด เฮ้ยมันอ๋อมันอยู่ใกล้เกินมันอยู่ใกล้เกิน คือแสงแฟลชแต่โดนแน่นอนแต่มันอยู่ใกล้เกินไงระยะเขาก็เลยแบบ มันไม่โดนสตันมันก็เลยไม่โดนสตันครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ ใช้ได้ใช่ไหม โอ้ย400แต้มครับโอเค ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค ว่า ให้แต้มมันเยอะขึ้นกว่านี้สักหน่อยก็โอเคนะ แบบปรับให้มันแบบ แต้มมันแบบ แต้มช่วยเหลือเพื่อนแต้มชุบเพื่อนก็ควรจะได้เยอะมากกว่านี้ แต้มจุกผีหรือแต้มผีเข้าใกล้เนี่ยประมาณ5 ถึง 10ก็โอเค แล้วก็แต้มในการทำพิธีเนี่ย รวมๆแล้วก็ขึ้น200น่าจะโอเคกว่าครับขึ้น200 300เนี่ย อันนี้คือ แนวคิดของผมนะแต่ ผมไม่รู้ว่า มันอาจจะมีเพิ่มเติมแหละแต่ว่าตอนนี้มันยังเป็น Early Access เรายังบ่นอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเขายังทำการปรับแต่งไม่เสร็จ มันยังอยู่ในช่วงพิจารณา ก็เข้าใจได้ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมก็ค่อนข้าง ชอบครับชอบค่อนข้างชอบ เขาเอาชุดนักเรียนออกเหรอ ไม่นะ เอาชุดนักเรียนฉันออกนะ ชุดนักเรียนยูริอันนั้นคือที่สุดแล้ว เอาออกนี่มีโกรธนะ อย่าเอาออกเชียวนะชุดนักเรียนน่ะ <laughs> อ้าวฉันจะชอบชุดนักเรียนที่สุดเลย 1,800ผมบอกเลยว่ามีเท่าไหร่ผมก็เปย์ทั้งหมดนะฮะว่าผมชอบ ชุดนักเรียนญี่ปุ่นมาก ไอ้คนลามก <laughs> เพิ่งรู้เหรอเพิ่งรู้เหรอฮะเพิ่งรู้กันเหรอครับ เพิ่งรู้กันเหรอ อันนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดน FBI open up FBI open up ตึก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  มากันเต็มแน่นอน แล้วคือเขาเอาออกไปแล้วเหรอ จริงดิ เขาเอา skin ยูริออกเหรอ ไม่นะ เอากลับมา เอากลับมาเดี๋ยวนี้ต้องการ skin ชุดนักเรียนไปไหน ทำไมอ่ะ ต้องกลับมานะ skin นี้มันก็สวยอยู่หรอกแต่ผมชอบ skin อย่างที่บอกครับผมชอบ skin นั้นมากเลย <laughs> ชุดนักเรียนญี่ปุ่นเลยนะเว้ยคุณชุดนักเรียนญี่ปุ่นเลยนะเว้ย ชุดตัวจีนมันก็เท่านั้นแหละมันก็เท่านั้นมันก็ไม่ได้ดูน่ารักอะไรขนาดนั้น <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เนี่ยเขาเอาออกจริงด้วยครับ ชุดนักเรียนหายครับชุดนักเรียนหาย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมที่จะกด Like กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย